ครับเพราะว่า <laughs> โอ้ I love you <laughs> ไม่รู้จะพูดไงจริงเพราะว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มามาร้องเพลง The Last Concert ของไมโครเนอะพวกเราทั้งนั้นเลยนะนี่จริงๆเราโตมาด้วยกันนะเราโตมาด้วยกันหมดเลยแก่มาด้วยกัน <laughs> ผมอยากจะบอกว่าพวกคุณเนี่ยเป็นแฟนเพลงที่เหนียวแน่นกับไมโครมากขอเสียงตบมือให้ทุกคนเลยพาย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดหรือยังใครเกิดยกมือขึ้นแม่ <laughs> เกิดหรือยังแม่งเอ้ยขอมอบรุ่นเรานะรุ่นเรารุ่นเรารุ่นเราขอมอบรุ่นเราเป็นรุ่นที่ทนได้ทุกที่เย้